สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์กับครูอุ้มนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนชั้นป .5 เราจะเรียนในเรื่องอะไรนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทบทวนกันก่อนว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไร ครั้งที่แล้วเราก็เรียนในเรื่องของสุภาษิตคำพังเพยสำนวนกันไปแล้วนะคะ ซึ่งคุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ ไปหาสุภาษิตคำพังเพยหรือว่าสำนวนที่นักเรียนชอบ แล้วก็นำมาวาดรูปแล้วก็บอกความหมายของคุณครู ซึ่งฝีมือการวาดรูปของแต่ละคนถือว่าเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวสำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าครูอุ้มจะสอนเรื่องอะไร
สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็มาเรียนในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว และมารยาทในการอ่านนะคะ เด็กๆชั้นป .5 ของครูอุ้ม เรื่องนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะ แต่ก็คุณครูก็อยากจะขอให้เรียนลองฝึกหัดฝึกอ่านฝึกปฏิบัติกันบ้างนะคะ ตอนที่เราไม่ได้มาโรงเรียนกันนะคะ ก็ลองฝึกอ่านกันดู เอาละค่ะนักเรียนก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูในส่วนของความหมายของร้อยแก้วนะคะ ว่าเป็นยังไง ร้อยแก้วนะคะก็เป็นข้อเขียนที่นำคำมาเรียบเรียงเป็นข้อความหรือเรื่องราวซึ่งมีแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบรรยาย การพรรณนา การอธิบาย คำสั่งหรือว่าข้อแนะนำต่างๆนะคะ พูดง่ายๆก็คือร้อยแก้วก็เป็นบทความทั่วไปที่นักเรียนได้อ่านได้ดูกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียน บทความทั่วไป ประกาศต่างๆ การ์ตูนนิยายนะคะ นักเรียน การอ่านร้อยแก้วนะคะ เราก็จะมีข้อปฏิบัติกันอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อที่ 1 กันเลย ข้อที่ 1 นะคะ ก็ทำความเข้าใจบทอ่าน ความหมายของคำ สำนวน ความคิดสำคัญของเรื่องที่อ่าน แล้วก็ใช้น้ำเสียงให้ไพเราะน่าฟัง เน้นถ้อยคำอย่างถูกต้องและสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องนะคะ สัมพันธ์ยังไง เช่น เวลานักเรียนอ่านนิทานที่มีความสนุกสนาน เวลานักเรียนอ่านออกเสียงออกมา นักเรียนก็ต้องทำน้ำเสียงที่มันสนุกสนาน หรือถ้าเกิดนักเรียนอ่านเรื่องที่มีความตื่นเต้น นักเรียนก็ต้องใส่น้ำเสียงให้มีความตื่นเต้นเช่นเดียวกัน เพื่อให้ผู้ฟังที่ฟังเราฟังเสียงของเรานะคะ ได้เข้าถึงอรรถรสของเรื่องที่เราจะต้องสื่อออกมา แล้วก็เพื่อให้เรานะคะเข้าใจเนื้อหา แล้วก็สามารถสื่อเนื้อหาของเรื่องออกมาได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ 2. อ่านให้ถูกต ต้องตามอักขรวิธี หรืออ่านให้ถูกต้องตามความนิยม ผู้อ่านจะต้องทราบหลักเกณฑ์ในการอ่านได้ โดยการศึกษาว่าคำใดอ่านอย่างไร และใช้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานในช่วยนะคะ ช่วยแปลความหมายนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ ครูยกคำว่าสามารถ นักเรียนลองดู ถ้าบางคนไม่รู้นะคะ ก็จะอ่านคำนี้ว่าอะไร อ่านคำนี้ว่าสามารถนั่นเอง ซึ่งความหมายใช่ไม่ใช่คะนักเรียน ไม่ใช่นะคะ คำนี้เราจะต้องอ่านว่าสามารถนะคะ เราจะต้องรู้นะคะว่าคำนี้เขียนแบบนี้จะต้องอ่านว่าอย่างไร ถ้าเราอ่านผิดก็จะทำให้ความหมายของคำผิดไปด้วยนะคะ เด็กๆจำไว้ให้ดี ต่อไปข้อ 3 อ่านออกเสียงพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ถูกต้อง ออกเสียงรอรอเรือลอลิง เป็นพยัญชนะต้นให้อ่านควบกล้ำให้ชัดเจนนะคะ เด็กๆครูลองยกตัวอย่างเช่นคำว่า กรอง คำว่ากรอง แล้วก็คำว่ากองนะคะ 3คำนี้นะคะนักเรียนเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนอ่านออกเสียง ไม่ชัดเจนนะคะ เราก็จะไม่สามารถแยกได้นะคะ ว่าคำที่เราอ่านออกเสียงออกมา จะมีความหมายอย่างไร เช่น กรองแรกนะคะกรองกรองนะคะ ก็จะหมายถึง การกรองไม่ว่าจะเป็นกรองน้ำกรองกากกรองตะกอนต่างๆนะคะ กลองที่2นะคะกลอลิง แล้วก็ออ่างงองูนะคะ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งอ่านออกว่ากลองนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคำสุดท้ายก็คือคำว่ากองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนามนะคะ ของสิ่งต่างๆที่ใช้ลักษณะนามว่ากองนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็มาดูในข้อที่ 4 กันนะคะเด็กๆ อ่านโดยแบ่งจังหวะวรรคตอนให้ถูกต้อง ผู้อ่านอาจฝึกฝนการอ่านด้วยการทำเครื่องหมายคั่นนะคะ คั่นข้อความที่เว้นวรรค เพราะหากอ่านผิดเว้นวรรคผิด ความหมายของคำของข้อความที่เราอ่านนะคะ ก็จะผิดตามไปด้วยนะคะ จริงไม่จริงคะนักเรียน สมมติว่าเราอ่านเว้นวรรคผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างประโยค ถ้าเราเว้นวรรคผิดแล้วความหมายผิดตามไปด้วยนะคะ ห้ามผู้หญิงใส่กางเกงในเวลา ราชการ ประโยคนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆสังเกตดูว่าการเว้นวรรคข้อความจะผิดอยู่ ถ้าเกิดว่าห้ามผู้หญิงใส่กางเกงในเวลาราชการใส่กางเกงใน ได้ไหมคะเด็กๆ น่ากลัวนะคะ ถ้าเว้นวรรคอย่างนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ จริงๆมันต้องเว้นวรรคว่าห้ามผู้หญิงใส่กางเกงในเวลาราชการนะคะคำว่ากางเกงแล้วก็วรรคนะคะ แล้วก็คำว่าในเวลาราชการก็อีกวรรคหนึ่งนะคะนี่ถึงจะอ่านถูกต้องเว้นวรรคถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักประโยคนะคะ ไม่เจอกัน นาน นมโต ขึ้น เป็น กอง ประโยคนี้นักเรียนคิดว่าเราเว้นวรรคถูกไหมคะนักเรียน สมมุติเราไม่เจอเพื่อนนานนะคะ แล้วเราบอกว่าไม่เจอกันนาน นมโตขึ้นเป็นกอง แบบนี้โดนตบได้นะคะ นักเรียนอาจจะหัวแตกได้นะคะ เพื่อนอาจจะตกใจนะคะ ที่เราทักแบบนี้เพราะเราเว้นวรรคผิดนะคะ เราต้องเว้นวรรคว่าไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองนะคะ ต้องนานนมนะคะ เป็นอุทานเสริมบทนะคะ แล้วก็วรรคแล้วก็โตขึ้นเป็นกองนะคะ เด็กๆถึงจะถูกนะคะ ว่าเราไม่ได้เจอกันตั้งนานโตขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนโรงเรียนเปิดนักเรียนก็จะเห็นเพื่อนๆนะคะ โตขึ้นกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่เจอกันหลายวันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่5นะคะ ก็อ่านให้คล่องแคล่วไม่อ่านตะกุกตะกักโดยฝึกอ่านอยู่เสมอ การอ่านให้คล่องแคล่วนะคะ ก็จะเป็นการอ่านที่อ่านถูกต้องออกเสียงชัดเจนนะคะ ถูกต้องตามอักขระวิธีนั่นเอง เราก็จะไม่อ่านติดๆขัดๆนะคะ เด็กๆเราเวลาเราอ่านเราก็ต้องฝึกอ่านกันหลายๆรอบนะคะ นี่ก็คือเป็น ลักษณะของการอ่านที่ดีนะคะ ต่อมาเราก็มาดูในเรื่องของมารยาทในการอ่านกันเลยค่ะเด็กๆข้อที่1ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น โดยเฉพาะการอ่านในที่สาธารณะ เช่นห้องสมุดค่ะ เด็กๆคะเคยอ่านหนังสือในห้องสมุดไหมคะ เด็กๆหลายคนครูเชื่อว่าเคยอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกันนะคะ เวลาเราอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนะคะ เราก็ต้องเกรงใจคนอื่นนะคะ อ่านในใจหรือว่าอ่านเสียงเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่นที่เขาก็กำลังอ่านหนังสืออยู่ด้วยเหมือนกันนั่นเอง ต่อไปเราก็มาดูในข้อที่2นะคะ ขณะที่ผู้อื่นอ่านหนังสือ ก็ไม่ควรที่จะยื่นหน้าเข้าไปอ่านด้วย เพราะจะเป็นการที่ว่าถือว่าไม่เป็นสุภาพนะคะ ไม่สุภาพนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเรากำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะนักเรียนแล้วเพื่อนมายื่นหน้ามาอ่านกับเราด้วยอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำให้เราเสียสมาธิในการอ่านแล้วอ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะเด็กๆต่อมาในข้อที่3นะคะ เลือกอ่านหนังสือที่มีประโยชน์และอ่านอย่างมีวิจารณญาณนะคะ หนังสือที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น หนังสือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็อะไรอีก เป็นสารคดีนะ สารคดีหนังสือสารคดีคุณครูชอบดูชอบอ่านมากเลยหนังสือสารคดีพวกสัตว์โลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็น หนังสือเรียนก็ได้ค่ะเด็กๆหนังสือเรียนนะคะเด็กๆก็เป็นหนังสือที่มีประโยชน์นะคะ เพิ่มพูนความรู้ให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนวิชาอะไรก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็น นิยายนิทานก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือด้านวิชาการเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นนิยายหรือว่านิทานก็ได้ที่ ต่อไปข้อ 4 ไม่พับฉีกหรือขีดเขียนลงไปในหนังสือนะคะเด็กๆเราก็ไม่ควรขีดเขียนอะไรลงไปในหนังสือนะคะ โดยเฉพาะหนังสืออะไรคะ หนังสือที่เรายืมมาจากห้องสมุดนะคะ ซึ่งก็เป็นหนังสือส่วนรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นของเรานะคะ เราก็ไม่ควรที่จะไปขีดไปเขียนหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของ หรือว่าไปพับไปฉีก หรือว่าบางคนนะคะ ชอบฉีกสมุดแล้วก็นำมาพับจรวดนะคะ แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ บางคนบอกผมไม่ได้พับจรวดครับ ผมพับเรือ เรือก็ไม่ได้ค่ะนะคะ นักเรียนเราเอาเศษกระดาษนะคะ ไปพับก็ได้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ระมัดระวังไม่ ในการถือหนังสือมิให้เกิดความเสียหาย และเมื่ออ่านหนังสือยังไม่จบไม่ควรคว่ำหรือว่าพับหนังสือหน้าที่อ่านไว้นะคะ เพราะว่าจะทำให้หนังสือเกิดความชำรุดได้ เราควรที่จะใช้ที่คั่นหนังสือคั่นไว้นะคะเหมือนเวลาเราอ่านไม่เสร็จนักเรียนมักจะพับไว้ใช่ไหมคะว่าอ่านแค่หน้าไหน แต่เราไม่ควรทำพฤติกรรมแบบนั้นนะคะ เราต้องใช้ที่คั่นหนังสือนะคะ ต่อมามาดูการสร้างนิสัยรักการอ่านกันค่ะเด็กๆ แต่ละคนก็จะมีวิธีในการสร้างนิสัยรักการอ่านที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีนำความรู้มาประยุกต์ใช้นะคะ เหมือนเราอ่านอะไรเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปสร้างบรรยากาศแล้วก็สร้างนิสัยใฝ่รู้นะคะเหมือนครูนะคะ เวลาจะอ่านหนังสือคุณครูก็จะต้อง จัดโต๊ะจัดที่จัดทางก่อนนะคะ เพื่อให้บรรยากาศในการอ่านนะคะน่าชวนให้เรารู้สึกอยากอ่าน อาบน้ำอาบท่าเตรียมขนมนมเนยไว้เป็นเสบียงเวลาเราหิวเวลาเราอ่านเราก็อ่านไปด้วยอาจจะแวะกินขนมพักกินขนมบ้างก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการพัฒนาการอ่านของตัวเองนะคะ เวลาเราอ่านเราก็ดูนะคะว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนเราก็ได้พัฒนาสิ่งที่เราบกพร่องนะคะ แล้วก็เลือกอ่านหนังสือให้หลากหลายค่ะ ซึ่งข้อดีของการอ่านหนังสือให้หลากหลายนะคะ เด็กๆก็จะทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างนั่นเอง ต่อมามันอ่านหนังสืออยู่เสมอ เวลาเราว่างๆนะคะ เราก็หาหนังสือมาอ่านอยู่เสมอนะคะ อาจจะเป็นหนังสือการ์ตูนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือเรียนเสมอไปนั่นเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการอ่านออกเสียงแล้วก็มารยาทในการอ่านนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นการบ้านให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งหน้านี้ลงไปทางไลน์กลุ่มเลยค่ะ คุณครูก็ขอฝากเรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วแล้วก็มารยาทในการอ่านไว้แค่นี้นะคะ นี่ก็จะเป็นคำถามที่นักเรียนจะต้องตอบคุณครูเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการอ่านในคลิปวิดีโอนี้จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูส่งตัวอย่างงานนะคะให้ในไลน์นะคะ ก็ให้นักเรียนลอกทำลงในสมุดหรือว่ากระดาษของนักเรียนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ อย่าลืมทำการบ้านส่งกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ